ขอเชิญทุกท่านมาพบกับภาพบรรยากาศการทำโครงงานการขยายพันธุ์กล้วยไม้ในสภาพปลอดเชื้อ ตุนกับโอ๊คจะมาสาธิตการเตรียมอาหารกล้วยไม้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมน้ำสะอาด สองร้อย มิลลิลิตร สารละลายเข้มข้น สาม ขวด ขวดละ สิบ มิลลิลิตร เติมน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย ไตแคลเซียมละลายด้วยกรดไนตริก หั่นกล้วยหอมมันฝรั่งให้ละเอียด แล้วก็เติมน้ำให้ครบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็นำไปวัดค่า พี เอช ให้อยู่ที่ สี่จุดแปด ถึง ห้าจุดสอง เติมผงถ่าน ผงวุ้น ตักใส่ขวดแก้ว และนำไปนึ่งในหม้อนึ่งความดันไอน้ำให้อยู่ที่ สิบห้า ปอนด์ นาน ยี่สิบ นาที เราจะทิ้งไว้ สอง วันจึงสามารถที่จะนำมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ได้ อุปกรณ์ทุกชนิดที่เราใช้จะต้องผ่านการฆ่าเชื้อทุกครั้ง อันดับแรกของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือการเพาะเมล็ด เราจะต้องทำความสะอาดฝัก โดยการเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบ และนำมาจุ่มในแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้า ดมฆ่าเชื้อ ผ่าฝักและนำมาเกลี่ยลงขวดวุ้นอาหาร เราก็จะนำไปเก็บในชั้นเพาะเนื้อเยื่อ จนอยู่ในระยะของโปรโตคอม เราจึงจะมาทำการเกลี่ยอีกครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรของต้นกล้ากล้วยไม้ ให้มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น และสามารถที่จะนำไปคืนสู่ธรรมชาติได้กล้วยไม้ที่เรานำไปคืนสู่ธรรมชาติก็คือกล้วยไม้ที่เหลือจากการจำหน่าย เราก็จะนำมาคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเป็นการเพิ่ม และการอนุรักษ์ของกล้วยไม้ให้อยู่คู่กับบ้านเราไปนานๆ